เอารู้สึกหน่อยดีกว่า
โอ้ ยัง หัวใจยังตื่นเต้นอยู่เลยครับยังตื่นเต้นตื่นเต้นแรงแรงจริงๆก็ไม่ได้บอกพี่ๆสื่อไม่ได้บอกพี่โบกัสไม่ได้บอกใครเลยว่าจะมาแล้วมันไม่ได้อยู่ในแผนด้วยครับแต่ก็ไหนๆก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็อยาก เพิ่งจะซื้อตั๋วเมื่อวันซืนเองฮะเพิ่งจะซื้อตั๋วเมื่อวันซืนนี่เองแต่ก็ ถึงพัทยาแล้วมันตื่นเต้นจริงๆเหมือนได้กลับบ้านได้เจอพี่ๆเจอพี่ทรายเจอพี่ๆหลายๆคน มีความสุขจริงๆครับ
ค่ะขอให้ย้อนกลับไปนิดนึงทำไมถึงตัดสินใจสึกออกมาครับ
ทำไมตัดสินใจสึกล่ะครับอยากออกมาพักแป๊บหนึ่งอยากออกมาพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปบวชใหม่แล้วหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็เมตตามากๆครับเมตตามากๆ
ค่ะตลอดระยะเวลาที่บวชมาคือมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
บวชมาผมว่าผมได้ประโยชน์จากพระพุทธศาสนาเยอะมากเยอะมากๆทำให้ใจเรากว้างขึ้นให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นที่สำคัญคือเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจว่าทุกปัญหามันไม่ได้เกิดจากใครครับพี่ๆมันเกิดจากตัวเราเองโลภโกรธหลง3ตัวกิเลสกิเลสอย่างดีจริงๆเลย
จริงๆในจริงๆใน9
ถ้าเป็นเมื่อครับ
พรรษาค่ะตอนแรกเหมือนเราบอกว่าจะไม่สึกถูกไหมคะแต่ว่าพอนี้ตัดสินใจนี่คือไตร่ตรองในรายละเอียดของการที่ออกมาเป็นสาธุชนคนธรรมดาแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับก็ไม่ง่ายเลยครับคืนแรกแม้แต่คืนแรกที่ผมสึกนะคืนแรกที่ผมสึกก็ไม่ง่ายที่จะต้องไปหาเสื้อผ้าใส่หาเสื้อหากางเกงแล้วมันภาระมันมากขึ้นต้องซักเสื้อต้องรีดเสื้อแต่ตอนที่เราเป็นพระเราใช้แค่ชุดเดียวผ้า3ผืนชีวิตง่ายหมดทุกอย่างแต่หลังจากที่มาเป็นฆราวาสมันยากแต่ก็ต้องปรับตัวเพราะเราเคยเป็นฆราวาสมาก่อนก่อนที่จะไปบวชครับผม
ตอนนี้เริ่มชินหรือยังคะเพราะว่า
เริ่มแล้ว
เป็นพระอยู่ประมาณ9 ปีพอนี้พอมาเป็นฆราวาสมันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังต้องหัดทาแป้งเลยพี่เนี่ยหน้าลอกเลย <laughs> ยังต้องหัดทาแป้งทากันแดดเพราะตอนที่เราบวชพระเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเลยฮะแต่พอใช้ชีวิตฆราวาสปกติก็ออกมางานอย่างเงี้ยก็ต้องแต่งหน้าหน่อย
ค่ะ
จริงๆมันค่อนข้างช็อกวงการมากเลยวันที่พระแจ๊สเหมือนประกาศสึกอะค่ะ
ทางเฟซบุ๊ก
แอบเห็นกระแสในโซเชียลอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนได้เห็น feedback จาก Facebook บ้างฮะ ทั้งดูเองบ้างแล้วก็น้องๆเพื่อนๆพี่ๆส่งมาให้ดูบ้างก็ถือว่าขอบคุณทุกคนแล้วก็ต้องขอโทษบางคนคาดหวัง
แต่จริงๆชีวิตหลังจากนี้เราก็ยังยึดหลักในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะหลักคำสอนของศาสนาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ก็ยังคงเป็นหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเหมือนเดิมครับแล้วก็ผมเชื่อว่าชีวิตมันจะดำเนินชีวิตไปง่ายแล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริงเนี่ยมันต้องพุทธศาสนาเท่านั้น
มีเป้าหมายหลังสึกไหมคะตอนนี้คือเราเป็นที่เรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะทำอะไรอยากจะวางแผนชีวิตหลังจากนี้ยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อยากเป็นนักข่าว <laughs> บอกตรงๆเลยครับผมไม่ได้ plan เลยครับว่าสึกมาจะมาทำอะไรแต่รู้สึกเพียงว่าเดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกของธรรมชาติบางทีผม plan ไปแล้วมันไม่เป็นตามที่ผม plan นะแล้วมันกลายเป็นไม่เป็นธรรมชาติมันกลายเป็นบีบรัดตัวเองแต่พอปล่อยให้มันเป็นกลไกของธรรมชาติก็รู้สึกว่าน่าจะดีกว่าอาจจะดูระยะเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งช่วงเวลาข้างหน้าครับผม
พี่แจ๊คลูกขอย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้บอกว่า ลาออกมาก่อนอยากจะกลับไปบวชใหม่ระยะเวลาค่ะที่คาดการไว้ที่น่าจะกลับไปบวชใช้ระยะเวลานาน
ครับผม อาจจะอีกสักไม่กี่เดือนหรือว่าอาจจะ1 ปีประมาณนั้นครับเพราะว่าลาหลวงพ่อเจ้าอาวาสมาลาท่านบอกขออนุญาตลามาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับไปบวชใหม่เพราะ ผมยังคงรักครับพี่ยังคงรักวัดยิ่งวัดที่ผมอยู่เนี่ยอยู่ที่อินเดียรักมากวัดเมตตาพุทธารามผมอยู่แล้วผมมีความสุขผมได้กัลยาณมิตรได้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติพระภิกษุณีแม่ชีสามเณรรักกันมากจริงๆก็เลยคิดว่าผมจะกลับไปแม้วันที่ผมสึกครับพี่ผมกลับไปตอนเช้าผมไปที่ต้นโพพระมหาเจดีย์พุทธคยาเนี่ย แม่ชีพระกอดกันเข้ามากอดผมแล้วร้องไห้ผมก็ตกใจเอ๊ะทำไมต้องร้องไห้ขนาดนั้นแต่สิ่งที่ได้รับกลายเป็นความรักความห่วงใยเขาไม่อยากให้เราสึกออกมาครับเขาอยากให้เราอยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันเป็นมิตรภาพที่ดีงามจริงๆก็เลยบอกว่าไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องฉันไม่ได้ตาย <laughs> ไม่ได้ตายสักหน่อยเดี๋ยวกลับมาบวชใหม่ครับ
ค่ะและการกลับไปบวชใหม่ในรอบต่อไปค่ะคุณจะถาวรเลยไหมคะ
ก็อนาคตก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะสั้นหรือจะยาวยังไงครับเหมือนครั้งแรกที่ผมตัดสินใจที่จะบวชผมบอกผมจะบวชยาวใช่ไหมครับผมก็อยู่ได้2 ปีแล้วผมก็สึกเสร็จพอบวชใหม่ครั้งที่2ผมก็อยู่ได้7 ปีครั้งที่พี่โบกัสไปสัมภาษณ์ในรายการผมก็เคยบอกพี่โบกัสไปในรายการในทางช่อง YouTube บอกว่า ไม่แน่อาจจะอยู่หรืออาจจะไปแต่ให้เราระหว่างที่อยู่ให้มันมีความสุขพอแล้วครับ
วันนี้มาทิฟฟานี่อยากให้ในฐานะรุ่นพี่อะค่ะอยากให้ฝากอะไรถึงรุ่นน้องหน่อย
สติครับ <laughs> สติสำคัญมากๆนอกจากความสวยแล้วนะฮะสติเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะมันจะแสดงถึงทัศนคติแม้แต่ตัวผมเองในวันที่ผมประสบความสำเร็จในเวทีนี้ที่นี่เนี่ยผมก็ได้เพราะสติ ผมไม่ได้ได้เพราะความสวยในอดีตของแจ๊ส สรวีแต่ผมคิดว่าผมได้เพราะสติผมดีวันนี้ก็เช่นเดียวกันแม้กระทั่งผมผิดพลาดผมพลาดลงล้มลงก็เพราะขาดสตินะ ไม่ว่าจะลองน้องๆที่ประกวดคืนนี้ขอให้มีสติหลังจากชีวิตเปลี่ยนไปในคืนนี้ไม่เกินเที่ยงคืนเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าใครได้นะ สติก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะอยู่กับน้องไประยะยาวว่าน้องจะอยู่ต่อไปรอดหรือไม่รอดเนี่ยพี่ก็ผมขอเป็นกำลังใจฮะว่าอย่าให้รอดอย่าให้ล้มเหมือนผมอย่างที่ผมเคยล้มแต่ผมโชคดีที่ผมล้มผมได้กำลังใจดีๆจากกัลยาณมิตรได้ครอบครัวแล้วพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้พี่ๆยังต้อนรับผมยังขอบคุณจริงๆครับ
อยากกลับเข้าสู่วงการบันเทิงไหมคะ
เป็นพระเอก เป็นพระเอกเลยไหม
งานในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเป็นนายแบบ
อ่า อ่า
<laughs> แต่ว่าใจผมอะผมอยากเป็นผู้ประกาศข่าวครับผมว่ามันเท่ดีมันเท่เท่เท่
ลองดู ค่ะ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ